10 ข้อดีของ Majesty บอกเลยรถคันนี้เป็นรถที่คุ้มค่าที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาหนึ่งเลย เวลาเมียดุเมียไล่มานอนในนี้ได้ 2 ที่ซ่อนเงินเยอะมาก บอกเลยเมียหาไม่เจอแน่นอน 3 ที่นั่งเยอะมากเลยนะ เลือกไม่ถูกเลยจะนั่งตรงไหนดี 4 ความคุ้มค่าไงลดราคาขึ้นตอนนี้ขายแพงกว่าป้ายแดง เพราะว่าป้ายแดงเลิกผลิตแล้ว 5 มีโรงหนังส่วนตัว นั่งไปเต็มๆ 11 ที่นั่ง คนตัวใหญ่แค่ไหน นั่งยังไงก็ไม่อึดอัด ฟังก์ชันเหลือๆ ใช้ยังไงก็ไม่หมด ฮัลโหลฮัลโหลครับ โอเค เดี๋ยวผมรีบไปประชุมเดี๋ยวนี้แหละ ลูกอย่าเล่นกันดิครับ นั่งลงดีๆ ใช้ได้ทั้งผู้บริหารและพ่อบ้านบอกเลยว่าเหมาะสุดๆ จะหนาวไปไหนเนี่ย ช่องแอร์เยอะมากเลยนะแทบทุกจุดเลย ขับคันนี้บอกเลยว่าหล่อเท่ คนเห็นใครๆก็รู้ว่าคันนี้รวยแน่นอนไฮโซ ใครอยากเฟี้ยวแบบ 10 ข้อดีแบบนี้ มาจัดให้ไว อยากได้กู๊ดคาร์ต้องมาซื้อกับกู๊ดแมน